มางั้นเริ่มเลยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตพาไปชม MU-X นี่ MU-X สามพัน ตัวนี้เป็นตัว Ultimate ขับสี่ ตัว Ultimate ขับสี่ไมล์วิ่ง หกหมื่น โล พี่ได้ตัวท็อป ได้ตัวท็อปตัว Ultimate ได้ขับสี่ด้วย ผมขายแค่หนึ่งล้านห้าหมื่นบาท ผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วย ฟรีค่าจัดค่ารถส่งฟรีทั่วไทย รถสวยเลยพี่ รถสวยเลย ปี สองพันยี่สิบสอง แท้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง แท้ MU-X โฉมนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะ อันนี้ได้ปีผลิตปี สองพันยี่สิบสอง เลย ตัวไม่ได้เชิญสังเกตดีกระจังหน้าเขี้ยวแล้วนะครับ ตัว Ultimate ล่องชิดนะครับ สีบอลสีสันเต็มเลย สีสวยนะครับ สีสวย สีสวยเลย แม็กสวยด้วย แม็กสวยด้วยนะครับ อ่า แม็กสวย ยาง Bridgestone นะครับ ภายในพี่ดู ตัวนี้เป็นตัว Ultimate นะพี่นะ ไมล์วิ่งแค่ หกหมื่น โลนะครับ ผมซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งให้ นับจ่ายให้ เอคาใช้คำว่าแถมคือจ่ายให้นะ ไม่มีบวกดอกเบี้ยหรือรวมในยอดจัด พี่ดู เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เวลาซื้อรถมือสองเนาะ ไอ้พวกนี้ก็สำคัญนะ มันบ่งบอกการใช้งานของเจ้าของคนเดิม มีริ้วมีรอยไหม เขาระวังไหม ฐานเนี่ยเขาก็ซื้อผมมาก็อย่างดีเลยนะครับ ไอ้ตัวดักดักฝุ่นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พี่ดูซอก นี่สวยเลย พี่ผ่อนแค่หมื่นเจ็ด พี่ผ่อนแค่หมื่นเจ็ด พี่ได้ MU-X ปี สองพันยี่สิบสอง อีซู MU-X ปี สองพันยี่สิบสอง นี่ สวยเลยนะครับ อ่า
น้องเจอคอมเมนต์ทุกวันเลยพี่ มี MU-X เครื่องสามพันเข้ามาบ้างไหมครับ
นี่มาแล้ว มาแล้วครับ อันนี้เป็นขับสี่นะ เดี๋ยวขับสองก็มีนะครับ ขับสองก็มี อ่า หนึ่งจุดเก้า ก็มี หนึ่งจุดเก้า ก็มี พี่ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอกเบี้ยราคาถูกมาก ถูกมากนะครับ ถ้าพี่มีเครดิตเกินหนึ่งปี พี่แจ้งน้องแอดมินหรือที่ปรึกษาการขายได้เลยนะครับ ว่าขอดอกเบี้ยเจ็ดปี สามบาทกว่า เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวจัดให้ เขาจะได้รู้ว่าเขาต้องควรจะส่งธนาคารไหนนะครับ เพราะว่าผมเป็นท็อปทุกหัวไฟแนนซ์ครับ แต่ละที่ให้ให้เงื่อนไขพิเศษไม่เหมือนกันนะครับ อยากได้แบบไหนขอให้บอก รางน้ำเดิม รางน้ำเดิม สวยเลย เม็ดอาร์คเดิม ซื้อรถต้องแบบนี้พี่ ซื้อรถต้องแบบนี้นะฮะ รถเอคาเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ มีเล่มให้ดูทุกคันด้วย มีเล่มให้ดูทุกคันด้วย อ่ามีคำถามอะไรถามได้ตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกรถนะครับ หรือว่าวิธีดูรถ ผมจะแชร์ประสบการณ์ที่ผมอยู่กับรถตลอดให้ด้วยนะครับ นี่ สวยมากพี่ ตัว Ultimate โฟวินนะครับ นี่ โฟวินนะครับ เครื่อง สามพัน Blue Power ไมล์วิ่ง หกหมื่น โล ภายในสวยเลยนะ ภายในสวยเลย ป้ายแดงนะครับ ผมจำไม่ผิดแต่อยู่ประมาณล้านหกกว่านะ พี่ลองเช็คถาม เอ ไอ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาตอบให้เลย นี่ สวยมาก สวยมาก อ่า นี่นะฮะ ภายในนะฮะ แล้วก็แอร์จะเป็น dual นะครับ เป็น dual ก็คือหมายถึงระบบ dual ก็คืออ่าปรับอุณหภูมิได้สองฝั่งนะครับ ฝั่งคนขับก็จะเอาอีกจะหนาว อันนี้จะอุ่นหน่อยก็ได้ปรับได้นะครับ นี่นะครับ ตัวท็อปสุดแล้วตัว Ultimate นะครับ ขับสี่ด้วย ขับสี่ด้วยล้านห้าหมื่นผมบอกเลยว่าถูกมาก แล้วสภาพแบบนี้ได้ปีผลิตปี สองพันยี่สิบสอง แท้ด้วยนะครับ นี่น็อตไม่มีขยับพี่น็อตขยับไม่ได้แปลว่าชนเสมอไปนะครับ แต่น็อตไม่ขยับเลยก็คือนี่สวยเลยสันคมนะครับ สันคม พี่ดูน็อตแก้ม พี่ดูน็อตแก้มน็อตแก้มสวยเลยนะครับ สวยเลยคันหน้าเดิมนะครับ สวยเลย แล้วก็ฉนวนความร้อนนะครับ ของเดิมเครื่อง สามพัน Blue Power นะครับ เครื่อง สามพัน Blue Power สี mark เวลาซื้อรถแบบปีใหม่เนาะมันจะมีสี mark แต้มอะพี่ต้องดูด้วยนะ ถ้า mark แบบ mark มันมันอยู่คนละจุดกับตรงนี้เนาะแปลว่าเขามีการรื้อศูนย์ป้ายแดงเขาจะ mark ไว้นะครับ เพื่อเขามี warranty ของการรับประกันศูนย์เนาะถ้าเราไปรื้อถอนเขาเขาจะตัดการรับประกันเลย ตัดการตัดการรับประกันนะครับ นี่สีมาครบทุกจุดนะครับ แผ่นเพจนะครับ หมุดเดิมนะครับ หมุดเดิม สวยเลยนะครับอ่ะได้ four wheel ด้วยนะ four wheel นะครับ ตัว Ultimate นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง แท้เลย ไมล์วิ่ง หกหมื่น โล พี่ผ่อนแค่ หมื่นเจ็ดพัน นะ ผ่อนแค่ หมื่นเจ็ดพัน กลมๆเลย ผ่อนแค่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งผมจ่ายให้ฟรีค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทย และราคารถเกิน หนึ่ง ล้านนะครับ เอางี้ดีกว่า ใครดูไลฟ์สดนี้นะ ความจริงราคารถเกิน หนึ่ง ล้านผมแถมเคลือบแก้วอยู่แล้ว แต่ใครดูไลฟ์สดนะ ไลฟ์นี้นะ แล้วซื้อตัว MU-X สามคันนี้นะ มันจะมีราคาแบบ แปดแสน กว่า เก้าแสน กว่า เดี๋ยวผมแถมเคลือบแก้วให้หมดเลย แคปผมและแจ้งแจ้งได้เลยพี่ ทุกอย่างเป็นตามที่ผมพูดหมด